ทุกคนอัปเดต 13.5 มีตัวที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ใช่ไหมนั่นก็คือเจ้า SCR ครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 250,000 นะครับผมจะเอาเจ้า SCR ตัวนี้มาให้ได้นะ แล้วเรามาดูกันดีกว่าครับว่า 250,000 เนี่ยผมจะได้เจ้าตัว SCR หรือเปล่านะ แล้วก็จะมีไอเซนนะครับที่ผมต้องการอยู่เหมือนกันนะสะสมนะครับทุกคน แล้วก็อิโป้ครับ แล้วก็เจ้างินนะทุกคน SCR ตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะ เดี๋ยวเรามาละลายเล่นดีกว่าครับสำหรับจิ๊กซอว์ยิงจะสะสมไว้สักล้านหนึ่งอะแต่น่าจะไม่ได้ทุกคนมันมีมาให้สุ่มเรื่อยๆแล้วก็สุ่มไปเลย
สุ่มก่อนสุ่มก่อน โอ้โหไม่ทีม
ไอเซนซูซูเกะนี่มันจะออกยากปะไอพวกตัวที่ถูกเพิ่มเข้ามาในตู้อะตัวใหม่ๆอะแม่งจะออกยากมากเลยนะ เท่าที่พี่สังเกตอะ ถ้าไม่ใช่ตัวที่มันสำคัญอ่ะนี่ไงงินมาแล้วหนึ่งตัวนะครับผม แบบตัวเก่งๆอ่ะไอตัวที่คนอยากได้อ่ะมันมักจะไม่ออกเว้ยเชื่อพี่ไหม ไม่ต้องเชื่อพี่หรอกพี่มั่ว เฮ้ยทุกคนออกมาแล้วนะครับสำหรับเจ้า Ultimate Kawaii นะแต่ ถึงมันจะเป็นตัวที่เรายังไม่มีนะแต่เราไม่ต้องการนะทุกคนหมดไปประมาณ 10,000 นะครับสำหรับเจ้า Ultimate Kawaii นะทุกคนนะเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับว่าเพิ่งได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าครับ เฮ้ย ได้แล้วทุกคน ไม่ถึง 50,000ครับ เชด เชดโอเค โอเค โอเค ผมได้แล้วนะครับ ทุกคนเสียไปประมาณ 40,000นะทุกคนเราได้มาแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า ทนายตัวนี้นะครับ ทุกคนไม่มี passive ทุกคนมันสามารถ อัปเกรดได้ไหม เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูก่อน อัปเกรดได้ไหมอัปเกรดได้ไหมอีโวได้ครับทุกคนทนายตัวนี้สามารถอีโวได้โอเค ผมฟาร์มอะไรหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวในคลิปหน้าโอเคไหมแล้วก็เจ้า Ultimate Kawaii ตัวนี้ด้วยทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวในคลิปหน้านะครับผมโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับผมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆครับเจอกันครับบ๊ายบาย